Hello student สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ค่ะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษ เราจะมาเรียนกันเรื่อง in on under นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปหยิบ Students Book นะคะ เล่มสีน้ำเงินขึ้นมานะ แล้วเปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ ค่ะ page thirty-three อ๋อ thirty-four นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ ว่ามันคือเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรเนาะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
Page thirty-four. In, on, under. Read, trace, and write in, on, under. In, on, under.
อ่าจบไปแล้วนะคะ ก็คือมีทั้งหมด สาม คำเนาะ คือ in on แล้วก็ under นะคะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนไปดูไปพร้อมๆครูนะคะ ว่ามันคืออะไรเนาะ คำแรกคือคำว่า in นะคะ I N อ่านว่า in นะคะ แปลว่าในนะคะ คำที่สองคือ O N เนาะ O N อ่านว่า on แปลว่าบนนะคะ และคำที่สามคือคำว่า under under U N D E R under แปลว่าใต้นะคะ คือใต้ล่าง ใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือคำพวกนี้นะคะ มันจะบอกว่า สมมุติมีของอยู่สองสิ่ง อย่างเช่น มีแมว กับมีแมวอยู่ในหมวกอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า the cat is in the hat อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวต้องลองดูแบบฝึกหัดเนาะ จะได้เข้าใจนะคะ อ่ะ นักเรียนนำแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้าขึ้นมานะคะ นะ แล้วก็เปิดไปที่ page เอ่อยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะ นี่ อันนี้คือ page ยี่สิบสี่ นะคะ ดูอันแรก อันแรกเขาบอกว่า เนี่ยคำสั่งบอกว่าให้ look and write นะคะ ก็คือให้ดูรูปภาพเนี่ยค่ะ แล้วก็เขียนลงไปตามแต่ละข้อให้ถูกต้อง ทีนี้เราต้องรู้คำศัพท์เนาะว่าเอาคำศัพท์เขาก็มีมาให้แล้ว เราต้องรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ ตัวอะไรมันอยู่ตรงไหนของอีกของอีกสิ่งหนึ่งเนาะ อ่ะดูข้อที่หนึ่งค่ะ มี cat ก็คือแมวกับ sofa ใช่ไหมคะ เขาก็เอาเป็นคำว่า the cat is on the sofa ก็คือแมว on แปลว่าอะไรคะ ดูเมื่อกี้ซิจำได้ไหม on แปลว่าอะไรนี่ on แปลว่าบนใช่ไหมคะ The cat is on the sofa ก็คือแมวอยู่บนโซฟานะคะ ดูข้อที่สอง The dog เห็นไหมคะ เห็น the dog ไหม อยู่ใต้ล่างของ the bed ใช่ไหม อยู่ใต้ล่างเตียงก็คือ under นี่นะคะ under คำนี้แปลว่าใต้ล่างเนาะ แปลว่าใต้ นักเรียนก็ต้องใส่คำว่า the dog นะคะ is under แล้วก็ใส่คำว่า the bed แบบนี้เนาะ นักเรียนเขียนตามได้เลยนะคะ number three number three ดูที่รูปภาพนะคะ มี Ann แล้วก็มี bedroom bedroom ก็คือห้องนอนนะคะ Ann ก็คือผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า Ann นะคะ นักเรียนก็จะต้องใส่คำว่า Ann ลงไปก่อนเนาะ Ann is in the bedroom Ann อยู่ในอยู่ในห้องนอนนะคะ Ann อยู่ในห้องนอน ต่อไป number four ค่ะ มีแซม แซมคือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าแซมนะคะ แล้วก็ garden คือสวนเนาะ garden แปลว่าสวนนะคะ ก็จะต้องใส่แซมก่อนใช่ไหมคะ Sam is in อยู่ในสวนก็ต้องเป็นคำว่า the garden เนาะ Sam is in the garden ต่อไป number five มี mug นะคะ mug ก็คือแก้ว แล้วก็ table คือโต๊ะนะคะ ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันจะต้องเอาอันไหนขึ้นก่อนใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องมาดูคำตรงนี้ค่ะ คือคำว่า under under แปลว่าใต้ล่าง อะไรมันอยู่ใต้ล่าง แก้วใช่ไหมต้องเราก็ต้องใส่ the mug ก่อนเนาะ the mug is under the table นะคะ ใส่ the mug ก็คือแก้วนะคะ อยู่ใต้ล่าง the table อยู่ใต้ล่างโต๊ะนั่นเอง number six มีแดนกับ bathroom แดนคือผู้ชายคนนี้ชื่อว่าแดนนะคะ และ bathroom ก็คือห้องอะไรคะ ลองดูรูปซิ ห้องน้ำใช่ไหมคะ ก็ต้องใส่ Dan is in the bathroom แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบห้า เราจะมาวาดรูปไปพร้อมๆกัน นักเรียนเตรียมดินสอแล้วก็ยางลบขึ้นมานะคะ ถ้าใครวาดไม่ทันนักเรียนสามารถกดหยุดคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หรือว่าจะดูใหม่หลายๆ ครั้งก็ได้ค่ะ เอาตามที่นักเรียนสะดวกเนาะ แต่ต้องวาดรูปตามให้ถูกนะคะ อ่ะ ดูคำสั่งเขาบอกว่า read and draw ให้อ่านประโยคเนี้ยค่ะ ตั้งแต่ประโยค one ถึงประโยคที่ แปด ประโยค eight นะคะ ว่ามันตรงกับว่ามันคือรูปนี้แล้วมันจะต้องมีอะไรอยู่อีกใช่ไหมคะ ก็ให้วาดรูปเนาะ อย่างเช่นเขาข้อนี้มี a bird is on the table เนี่ย ก็ต้องวาดรูป bird อยู่ข้างบนโต๊ะนะคะ ข้อที่สอง number two มีรูป chair มาแล้ว the chair คือเก้าอี้ เขาบอกว่า Lisa is on the chair Lisa นั่งอยู่บนเก้าอี้ นักเรียนก็ต้องวาดรูปลิซ่านะคะ ลิซ่าต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ผู้หญิงนั่งอยู่บน on แปลว่าบนเนาะ นั่งอยู่บนเก้าอี้ วาดรูปเลยนะคะ นักเรียนวาดเองเนาะ จะกดหยุดคลิปหรือว่าจะมาวาดตามทีหลังก็ได้นะคะ แต่วาดให้ถูกนะ ต่อไป number three Number three รูปนี้มีมี the box มาให้แล้วนี่ the box ก็คือกล่องนะคะ อันนี้ the box เขาบอกว่า a hen is in the box a hen ก็คือแม่ไก่ค่ะหนึ่งตัวเท่านั้นนะ มีแม่ไก่หนึ่งตัวอยู่ใน in แปลว่าในใช่ไหมคะ in the box ก็คือมีแม่ไก่อยู่ในกล่องนี้นะคะ วาดรูปแม่ไก่เนาะในข้อที่ สาม นะคะ Number four มี the hat มาให้แล้ว the hat ก็คือหมวกตัวนี้นะคะ หมวกอันนี้ แล้วเขาบอกว่า a cat is on the hat on แปลว่าอะไรคะ on แปลว่าบนใช่ไหม แปลว่าบนเนาะ a cat is on the hat ก็คือมีแมวอยู่บนหมวกนะคะ ตรงนี้นักเรียนวาดรูปแมวนะคะ วาดลงไปได้เลย Number five a rat is on the clock มี the clock มาให้แล้วเนี่ย อันนี้คือ the clock the clock ก็คือนาฬิกานะคะ แล้วเขาบอกว่ามี a rat a rat ก็คือหนูค่ะ หนูหนึ่งตัว อยู่ on on เป็นไง on แปลว่าบนใช่ไหมคะ มีหนูหนึ่งตัวอยู่บนนาฬิกาวาดหนูลงไปหนึ่งตัวนะคะ Number six number six บอกว่า Max is in the car. Max is in the car. The car มีแล้วนี่ the car คืออันนี้ ก็ต้องวาด Max Max เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้ชาย วาดผู้ชายอยู่ในรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่กระจกหน้าหรือกระจกหลังก็ได้ วาดไปเลย Number seven Sam is on the mat. อันนี้คือ the mat นี่ the mat คือเสื่อเนาะ เขาบอกว่า Sam is on the mat Sam อยู่ on เป็นไง บนใช่ไหมคะ Sam อยู่บนเสื่อนักเรียนก็วาดตรงนี้เลยเนี่ยวาดแซมนั่งอยู่บนเสื่อก็ได้หรือยืนก็ได้นะคะ และ number eight a dog is on the mat. The mat ผืนเดิมเลย the mat คือเสื่อใช่ไหมคะ มี a dog อยู่ด้วย ก็ต้องวาด a dog ก็คือสุนัขนะคะหนึ่งตัววาดลงไปเลย อยู่ข้างๆแซมนะ อันนี้สำหรับหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ อ่ะ หน้าถัดไปค่ะ หน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้ว คือ page ยี่สิบหก นะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบหก เขาบอกให้ match นะคะ ก็คือ เนี่ย รูปภาพตรงนี้ ประโยค A B C D E F G เนี่ยนี้นะคะ เอามาใส่ตามคำตอบแต่ละข้อให้ถูกต้องเนาะ อ่ะ เราต้องมาดูตรงนี้ก่อน เราถึงจะไปหาคำถาม เนี่ยคำถามเนี่ยพวกนี้เป็นประโยคคำถามหมดเลยในนี้นะคะ เอามาใส่เนาะ อ่ะดู number one the duck is in the tub. The duck is in the tub. In คือแปลว่าในใช่ไหมคะ The duck คือเป็ด เป็ดอยู่ใน tub ก็คืออ่างอาบน้ำ ตรงกับรูปไหนคะ ในรูปนี้ใช่ไหมคะ ก็คือประโยค C เนาะ ประโยค C คือ where is the duck? Where is the duck? ก็คือเป็ดอยู่ที่ไหน เขาก็ตอบมาว่า the duck is in the tub แบบนี้นะคะ ต่อไป number two Miss Jane is in the car. In อีกแล้ว in แปลว่าอะไรคะ In แปลว่าในเนาะ Miss Jane ก็คือ มีคุณเจนนะคะอยู่ใน the car คือรถยนต์ รูปไหนคะที่มีผู้หญิงนะ Miss Jane เป็นผู้หญิงนะคะ มีผู้หญิงอยู่ในรถยนต์เนี่ย มีคุณเจนอยู่ในรถยนต์ รูปไหนคะ รูปนี้ใช่ไหมคะ ก็ตรงกับประโยค A เนาะ ก็ต้องใส่ A ลงไปค่ะ ประโยคที่บอกว่า Where is Miss Jane? Miss Jane อยู่ที่ไหน ก็ตอบว่า Miss Jane อยู่ใน the car อยู่ในรถยนต์นะคะ Number three, the elephant is under the tree. The elephant is under the tree. Under แปลว่าใต้เนาะ ใต้ Elephant แปลว่าช้าง มีช้างอยู่ใต้ต้นไม้ The tree คือต้นไม้ ตรงกับประโยคไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ประโยค D นักเรียนก็ใส่ D dog ลงไป Where is Where is the elephant? ก็ตอบว่า The elephant is under the tree อย่างนี้นะคะ Number four, the pen is in the bag. The pen is in the bag. คำว่า in แปลว่าในใช่ไหมคะ The pen คือปากกา ปากกาอยู่ในกระเป๋านะคะ The bag คือกระเป๋า ตรงกับประโยคไหนคะ ประโยคนี้ใช่ไหมรูปนี้เนาะ ก็คือประโยค E Where is the pen? เอา E ไปใส่นะคะ แล้วก็ตอบว่า the pen is in the bag นะคะ Number five, Bob is under the tree. Bob is under the tree. Bob under under แปลว่า ใต้ล่างใช่ไหมคะ ใต้ล่าง Bob อยู่ใต้ต้นไม้ The tree คือต้นไม้ รูปไหนคะ ตรงกับ Bob อยู่ใต้ต้นไม้ รูปนี้ใช่ไหมนี่ประโยคนี้นะคะ ประโยค G ก็ใส่ G ลงไป ประโยค G อ่านว่า Where is Bob? แปลว่า Bob อยู่ที่ไหน คำตอบก็ตอบว่า Bob is under the tree. Bob อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ Number six Number six บอกว่า The book is on the table. The book is on the table. คำว่า on แปลว่าอะไรเอ่ยคำว่า on คำนี้ on แปลว่าบนนะคะ มี the book ก็คือหนังสืออยู่บน the table คือโต๊ะค่ะ หนังสืออยู่บนโต๊ะ อันไหนเอ่ย รูปไหนเอ่ย นี่รูปนี้ใช่ไหมคะ ก็คือประโยค F เนาะ ก็ใส่ F ลงไปนะคะ ประโยค F อ่านว่า Where is the book? หนังสืออยู่ที่ไหน แล้วเราก็จะตอบว่า The book is on the table. หนังสืออยู่บนโต๊ะนะคะ Number seven, the bird is in is on the car. The bird is on the car. On แปลว่า บนใช่ไหมคะ The bird คือนก นกอยู่บน the car ก็คือรถยนต์นะคะ นกอยู่บนรถยนต์ ข้อไหนคะ นี่ข้อนี้เนาะ รูปนี้เนาะ ก็คือประโยค B ก็ใส่ B นะคะ ประโยค B อ่านว่า Where is the bird? Where is the bird? นกอยู่ที่ไหน คำตอบก็ตอบว่า The bird is on the car. โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับแบบฝึกหัดทั้งหมด สาม หน้านะคะ คือตั้งแต่หน้าที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อก่อนส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเค goodbye, see you again next time. บ๊ายบาย.